สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ชั่วโมงที่แล้วนะ คุณครูสอนเรื่องอะไรไปคะจำได้หรือเปล่า จำได้ไหม สอนเกี่ยวกับเรื่องระบบ ย่อยอาหารนะคะ แล้วก็โรคที่เกิดกับระบบย่อยอาหารและวิธีการ ดูแลตัวเองนะ เราจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะ ระบบย่อยอาหารนะคะ เดี๋ยวพอเราเรียนเสร็จชั่วโมงนี้แล้วคุณครูจะส่ง เข้าในไลน์กลุ่มให้นะคะ ทำแล้วก็ส่งวัน ไหนดี ส่งสัปดาห์หน้า วันนี้วันอะไรวันพุธ ส่งวันศุกร์ทันไหมคะ วันศุกร์ทันไหมก่อน 4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวพอหลัง 6 โมงเย็นแล้วคุณครูจะสรุปคะแนนให้นะคะ เรา ใกล้จะปิดเทอมแล้วนะ ช่วงนี้ก็ คุณ <coughs> ครูจะสรุปคะแนนให้ทุกสัปดาห์นะคะ ถ้าคุณครูสั่งงานก็จะสรุปคะแนนให้นะคะ บางคนสงสัยช่องคะแนนพิเศษคืออะไรนะ คะแนนพิเศษเนี่ยแต่ละคนจะได้คะแนนไม่เท่ากันนะคะ ที่คุณครูติ๊กถูกไว้เนี่ยก็คือว่า มีสิทธิ์ได้คะแนนนะคะ ถ้าใครอยากได้คะแนนพิเศษตรงนี้นะ 1นะคะ ขยันเข้าเรียนออนไลน์นะ ถ้ามีข้อจำกัดในการเข้าเรียนคือที่บ้านไม่มีโทรศัพท์เลย ผู้ปกครองจะต้องเอาโทรศัพท์ไปทำงานด้วยนะคะ เย็นหรือเสาร์อาทิตย์ นะคะ กลับมาก็ให้ดูคลิปย้อนหลังนะ ให้ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะคะ พอสอนเสร็จแล้วเนี่ยคุณครูจะ อัพคลิปนะ ดึกๆหรือเช้าของวันรุ่งขึ้น คุณครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการอัปโหลดพอสมควรนะ เสร็จแล้วทีนี้ให้เด็กๆทำงานส่งนะคะ ทำงานส่งให้ครบทุกช่องเลย ก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะคะ ก็ทุกครั้งที่เข้านะ คุณครูเช็คชื่อให้นะคะ ตรงนี้ก็จะได้คะแนนพิเศษด้วยนะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนถึงเรื่อง การแยกสารนะ การแยกสารเนี่ยจะมีอยู่หลายวิธีนะคะ แต่วันนี้ จะมา สอนถึง การแยกสารที่ แตกต่างออกไปว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ นี่การก็คือการหยิบออกและการร่อนนะคะ ขอบคุณคุณครูวิทยวัฒน์และคุณครูธิดารัตน์นะคะ สไลด์สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ การหยิบออกและการร่อนคืออะไร คืออะไร เงียบปริ๊ด <laughs> ก็คือ การแยกของออกจากกันนั่นเองนะคะ สมมุติว่านะคะ ข้าวเราเนี่ย เราไปซื้อข้าวสารมาใช่ไหมคะ แล้วถุงมันเกิดขาด สมมุตินะ ถุงมันเกิดขาด เราก็เลย ต้องตักข้าวสารเนี่ยนะคะ เอาไปใส่ภาชนะที่มัน คงทนแข็งแรงเหมือนเดิมนะ คุณครูถามเด็กๆว่าเด็กๆตักข้าวสารขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เอาไปหุงทานเลยได้ไหมคะ ได้ไหมลูก อ้าวเงียบนะคะ โอ้โห คุณครูเป็นผีบ้าคุยคนเดียวอีกแล้ว <laughs> ยังทานไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะ มันอาจจะ ปนก้อนหิน ก้อนดิน ก้อนทราย ใช่ไหมคะ เด็กๆมีวิธีนะคะ ทำความสะอาดข้าวแบบนี้ยังไงคะ เด็กๆใช้วิธีอะไรเอ่ย ที่จะนำก้อนหิน ก้อนดิน ก้อนทรายที่มันปะปนอยู่ในข้าวเนี่ยออกเพื่อที่จะให้เราได้ทานข้าว โอ้ไม่มีวิธีเลย นึกไม่ออกเลยค่ะคุณครูขา คุณครูอย่าถามสิคะ คุณครูสอนไปเลยค่ะ ใช่ไหม <laughs> นะคะ อ้าวนะ บางคนนะคะก็จะใช้วิธี ร่อนใช่ไหมคะ การร่อนเพื่อที่จะเอาเม็ดทรายออกนะคะ หลายคนก็จะร่อนที่ตะแกรงพอร่อนด้วยตะแกรงถี่เพื่อที่จะเอาเม็ดทรายออก ก็ร่อนด้วยตะแกรงห่างเพื่อแยกก้อนหินออกใช่ไหมคะ ถ้าก้อนหินมันชิ้นใหญ่เราก็หยิบออก ก็ได้ นะ อันนั้นตัวอย่างของคุณครูนะคะ มาดูตัวอย่าง ของ หนังสือกันบ้างนะคะ หนังสือเขาจะบอกเป็นการแยกสารเนื้อผสมที่เป็นของแข็งออกจากกัน ใช่นะคะ ข้าวสารก็เป็นของแข็ง ก้อนทรายก็เป็นของแข็ง ก้อนหินก็เป็นของแข็งนะคะ การร่อนและการหยิบออก นะคะ การร่อนและการหยิบออกสารที่เป็นเนื้อผสมที่เป็นของแข็ง นะ <coughs> ในตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเขาจะมีข้าวเปลือก มีโคก มีสาก มีกระด้ง และมีตะแกรง เขาก็จะนำข้าวเปลือกไป ตำเบาๆนะคะ พอเปลือกมันกระเทาะออกนะ เสร็จแล้วเปลือกมันกระเทาะออกมันก็จะมีทั้งเม็ดข้าวสาร แล้วก็มีเป็นเปลือกข้าวกระเทาะออกมาใช่ไหมคะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ใช่ไหม เขาก็เลยพอ ตำเบาๆเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะแยกข้าวสารนะคะ ออกจาก เปลือกข้าวนะ เปลือกข้าวหรือที่เราเรียกว่าแกลบนั่นเองนะ เขาจะทำสองวิธีก็คือการ ร่อนกับการฝัดข้าว เด็กๆรู้จักการฝัดข้าวไหม ที่เอากระด้งมาแล้วก็มาฝัดข้าวอะค่ะ คือแบบเหมือนกระดกขึ้นกระดกลงนะคะ <coughs> อันนี้เป็นแลบ ที่เราจะต้องบันทึกนะคะ แต่คุณครูไม่ให้เด็กๆบันทึก นะ แต่เด็กๆนึกภาพออกอยู่ใช่ไหมอะที่คุณครูอธิบาย นึกออกไหม นึกออกไหมคะ อ้าว อันนี้แบบฝึกหัดไม่ต้องทำ นี่มาผลของการ สังเกตเลย ผลของการทดลองเลยนะคะ เมื่อเราตำข้าวเปลือก จะมีสารหลายอย่างปนกัน อ้าว หลักๆเลยอย่างคุณครูเล่านะคะ หลักๆเลยจะมีเมล็ดข้าวสาร นี่ไง มีเปลือกข้าวหรือแกลบนะคะ แล้วก็เมล็ดข้าวเปลือกบางส่วนที่เรา ตำไม่ตำที่เรากระเทาะมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้ววิธีแยกนะ เขาจะใช้การหยิบออก หยิบออกตรงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าหยิบเมล็ดข้าวเปลือกออกนะคะ เพื่อที่จะ นำไป ตำอีกรอบหนึ่งนะคะ การร่อนอันนี้ก็จะร่อนแกลบนะคะ แยกแกลบออกจากเมล็ดข้าว ส่วน การฝัดนะคะ ฝัดก็จะเป็นการ แยกเศษเล็กๆของเปลือกข้าวนะคะ ออกจากเมล็ดข้าวที่หลุดมาจากการร่อนนั่นเองนะ งงไหมลูก ถ้างงเปิดไมค์สอบถามคุณครูได้นะคะ ผลของการ ทดลองนะคะ ก็จะหยิบ วิธีการหยิบออกก็จะเป็นการแยกนะคะ เมล็ดข้าวออกจากกันนะการฝัดนะคะก็จะฝัดเปลือกข้าวออกนะก็จะเหลือเมล็ดข้าวสารไว้นะคะ ส่วนการร่อนนะการร่อนจะเป็นการร่อนผ่านรูตะแกรงเล็กๆนะคะให้เหลือเมล็ดข้าวสารหรือเมล็ดข้าวเปลือกที่มีขนาดใหญ่ไว้ นะ สรุปผลการทดลองนะคะเมื่อตำข้าวเปลือกจะได้สารหลายอย่างปะปนกัน ซึ่งเป็นสารเนื้อผสมนะคะ ก็จะมีเมล็ดข้าวมีเปลือกข้าวหรือแกลบมีรำข้าวนะคะทุกอย่างนี้มีสถานะเป็น ของแข็งทั้งหมดเลยนะคะส่วนวิธีที่ใช้ในการแยกข้าวสารออกจากข้าวเปลือกก็จะได้ทั้ง3วิธีเลยจะหยิบออกจะฝัดหรือจะร่อนก็ได้นะคะ จบบทเรียนนี้แล้วต่อไหมคะ ต่อไหมต่อ EP 2ไหม แล้วแต่คุณครูเลยค่ะจะต่อก็ได้หรือไม่ต่อก็ได้ค่ะ <laughs> คุณครูขออนุญาตไม่ต่อละกันนะคะเพราะว่า ข้างบ้านตัดหญ้านะคะรบกวนสมาธิคุณครูมากเลย นะเดี๋ยวคุณครูขอต่อในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีงานสำหรับเรื่องนี้นะคะแต่จะมีงานสำหรับเรื่องระบบย่อยอาหารที่เราเรียนจบไปแล้วนะคะส่งภายในวันศุกร์นี้นะคะเดี๋ยวคุณครู ส่งแบบฝึกหัดเข้าไปให้ในไลน์กลุ่มเด็กๆจะสะดวกเขียนลงในสมุดแล้วถ่ายรูปส่งก็ได้หรือจะสะดวกพิมพ์ลงในไฟล์แล้วส่งไปทางไฟล์ก็ได้นะคะส่งในไลน์ส่วนตัวหรือไลน์กลุ่มก็ได้นะคะถ้าเป็นไลน์ส่วนตัวคุณครูจะมี2ไลน์ นะมีวงเล็บสอนออนไลน์อีกไลน์หนึ่งนะคะถ้าเป็นวงเล็บสอนออนไลน์เด็กๆส่งมาคุณครูจะเห็นเลยนะแต่ถ้าวงเล็บ วัดเทพราชนะคะจะต้องแจ้งคุณครูก่อนเพราะว่ามันเป็นไลน์ส่วนตัวจริงๆนะจะต้องแจ้งคุณครูก่อนว่าจะส่งเข้าในไลน์นั้นนะคะแล้วก็เราก็จะต้องแอดเพื่อนเพิ่มเพื่อนกันก่อนคุณครูถึงจะเห็นข้อความที่เด็กๆส่งมานะคะแต่ถ้าจะให้สะดวกก็คือ ส่งไลน์วงเล็บออนไลน์สอนออนไลน์จะสะดวกเด็กๆที่สุดและ ไลน์กลุ่มจะสะดวกเด็กๆที่สุดนะคะ เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะไม่มีงั้นคุณครูขอจบการเรียนการสอนการแยกสารแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีเด็กๆและท่านผู้ปกครองด้วยค่ะสวัสดีค่ะ